เจ๊ตองซับเพิ่มพูนนะคะร้านนี้หนึ่งร้อยบาท
บอกได้เลยจ้า
ร้อยเดียวร้อยเดียวค่ะโอ้โหลูกค้า นาทีทองนะคะนาทีทอง
ลูกนี้
ได้หลบ
ไม่เละเหมือนเดิม
กลีบ
แปดบาทแปดบาทได้กาแฟซอง
นั่นไงให้สองซอง
เดี๋ยวดูแถบถุงให้ละกัน
โอ้โห
ลูกแขก
ใจไหมใจไหมนั่นแหละ
เอาเลย สวยสวย สวยเร็ว จะหมดแล้ว จะหมดแล้วจะหมดแล้ว
คนไหนยังไม่ได้จ้า
เร็วเร็วคนไหนไม่ได้รีบๆหน่อย จะหมดแล้วนะ
สามโลลูกนึง
ร้อยเดียวครับตลาดไทนะครับเจ๊ตองนะครับ ทุเรียนเจ๊ตองนะครับตลาดไทนะครับร้อยเดียวนะครับผม
เร็ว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 
ร้อยเดียวค่ะกรีดให้นะ
เร็วเร็วหมดแล้ว ออกไม่ทันแล้ว
สามโลจ้า
เร็ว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 ออกไม่ทันแล้ว
จ่ายตังค์แล้ว
เร็วเร็ว
สองลูกมา
อันนี้สามร้อยสแกนสามร้อยจ้า
ตั้งเอาไง
มานั่นไม่ลูก ลูกหนึ่ง
กินเลยนะ
นี่เป็นเนื้อสุกนะวันเนี้ย
เร็วเร็วหมดแล้ว
ให้เขาเจาะเนื้อให้ดูด้วยน้ำหมากกินได้เลย
อร่อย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 
ร้อยเดียวร้านเจ๊ตองนะคะ
อร่อยเยอะ
สแกนสแกน
ลูกเดียวเหรอคะ
สามร้อยขอบคุณค่ะพ่อเพชรสามร้อยจ้า
หวานให้เขาเจาะเนื้อให้ดูด้วย
กี่จ้า
ห้าร้อย
ห้าร้อยยี่สิบ
หมดแล้วหมดแล้ว
รู้เยอะแล้ว
โอเคห้าร้อยยี่สิบจ้า
เยอะแล้ว
นี่นะเหลืองนะเนี่ย
สวยๆเลยเร็ว งาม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 
ร้อยเดียวยังไงก็คุ้ม
ของเรา ทำห่างอยู่เลยของเราคุณ
เราคู่นี้จ้ะ
ของสวยของสวย
ตามให้หน่อยป้าแพ้
มาเร็วถูกสวย
ชุดไหนชุดไหน
อันนี้ร้อยเดียวนะคะร้านเจตองซับเพิ่มพูนนะคะล็อกที่สิบแปดโอเคมากันได้เลยนะคะตลาดไทนะคะ มีหมอนทองร้อยยี่สิบค่ะร้านนี้เขาปอกให้นะคะ สุกกับห่าม
เขาชอบเดียว
ลูกลูกจัมโบ้นะ บอกลงสี่ร้อย ทำมาจากไหนวะลูกทำไมมันเอากำไรเยอะจังวะ
ที่ไหนจ๊ะ
แถว
อันนี้
อันนี้สุกห่ามร้อยห้าสิบบาท
แกะเนื้อพี่เขาแกะเนื้อเขาแกะเองอยู่แล้ว
ไม่ ลูกอ่ะ
ลองดูเนื้อค่ะ
เอาเหรอ
ช่วงนั้นทุเรียนแพงจะโลละสองร้อยกว่าบาท
อ๋อเออเราโชคดีเว้ย เหรอ
โอ้เนื้อเหลืองมากเลยค่ะ
ช่วงนั้นหนูก็ขายปลีกโลละสองร้อยแปด
กรอบเลยแหละ สวย
ลงตามน้ำมันใช่ไหม
ลูกนี้สามร้อยเก้าสิบบาท โอ้ อันนี้ของระยองใช่ไหมคะพี่
ใช่ค่ะ
อืม เนื้อสวยมากเลย
ตอนนี้มีแต่จันทร์กับระยองทั้งนั้นเลยจันทร์ที่อื่นไม่มีมาแน่นอนจ้ะ
ค่ะ ขอดูเนื้อหน่อยค่ะ
ปกติระยองกับจันทร์อันไหนอร่อย
มันมันมันต่างกันยังไง
เหมือนกันที่มันพื้นที่ใกล้เคียง ขนาดของใต้ยังวิ่งเอาไปจันทร์เลยแล้วก็บอกของจันทร์
มาซื้อกินดีกว่าปลูกแทบตายเลยเนี่ย
เนื้อสวยเหลืองมากเลยค่ะ
อาปลูก ไม่ไม่ไม่ได้เลย
โอ้
ร้อยห้าสิบ
ลูกหนึ่ง
ใช่
โอ้
ลูกนี้นะเนี่ย
ใช่ค่ะใช่ค่ะ
ลูกหนึ่งลูก
เนื้อสวยเลยค่ะ
หมดแล้วใช่ไหม
ยังอีกลูกหนึ่งไม่ไม่ไอ้ไอ้นั่น
แข็ง
มัดกรอบ
โอ้ยอยู่ตรงตลาดไท
ไหนคือเนื้อที่เหลือเท่าไหร่
จ๋าป้า
เงินเท่าไหร่วะเนี่ย
เจ้าพี่พีมันมาเที่ยวหาเมียมัน มันมาเที่ยวหาเมียมันน่ะ นางไอ้มันนางมันร้ายก็บอกแล้ว
อืม เนื้อดีมากเลยนะคะ
พี่อ่ะ เอ้า
โอเคมา
อันนี้เริ่มขายกี่โมงอะคะพี่
มันลงแล้วอ่ะ
เลิกสองทุ่ม เริ่ม ตีสามเหรอโอ
กินกันแค่สองคนสาม้คนจะกินหมดหรอ
ร้านนี้นะคะ
ไม่รู้ไง มันมันไป
ร้านนี้เลยนะคะ
แล้วก็ ซื้อสต็อกไว้ไม่ได้เลย
มากันได้นะคะ
เนี่ยไปจอดตรงนี้แล้ว เมื่อกี้ผมไม่น่าจอดตรงนี้แล้วมาเรื่อยก็อย่าง
ไม่มันเป็นทางลง
โอ้ลูกนี้สวยมากเลย
มันเป็นทางลงกูเลยขยับ
อันนี้โลละร้อยห้าสิบบาทค่ะ
สามร้อยสี่ร้อย
ใช่
ลูกเลยไม่บอก
ใช่ค่ะ ที่นี่ขายถูกมากเลยค่ะ ร้อยห้าสิบ ดูเนื้อได้ด้วย โอ้โหสวยมากค่ะ
นั่นน่ะเด็กเออ
สีเหลืองทองเลยค่ะ
นี่
ร้าน อ่า เขาปอกให้ ให้ด้วยนะคะ ร้านนี้นะคะ
อืม
พี่ขอ
อ๋อ ถ้าว่างปอกได้นะคะแต่ถ้าคน
พี่ขอโชว์โชว์เนื้อทางนี้หน่อยได้ไหมครับพี่
เออ โอเคค่ะ
อ่า
ถ้า ถ้าคนลุมๆนี่ไม่ได้ปอกให้ใช่ไหมคะพี่ อ๋อ โอเคค่ะ อ๋อ แล้วแต่ แล้วแต่ช่วงเวลานะคะถ้าปอกให้
เมื่อกี้มาลูกค้าไม่มีเลยนะ แต่มาแล้วที่เต็มเลย
อืม <chuckles>
ของผมรวมทั้งหมดเท่าไหร่เนี่ย
โอ้โห อันนี้สวยมากเลยค่ะ
ฮะ พันห้าสามสิบใช่ไหมเอาโอนหรือเงินสด สามสิบเออโอนก็ได้กว่า
พูดถึงถ้าเทียบถ้าเทียบระหว่าง
ฮะ เออมึงจ่ายแล้วกูจะจ่ายให้
จ่ายไปเรียบร้อยนะ
มา
นนลูกสวยกว่านะเออลูกสวยกว่าลูกเยอะเลย
อันนี้ขอขอดูเนื้อหน่อยนะคะพี่โชว์หน่อย
ไหนพันของผมเท่าไหร่นะพันห้าใช่ไหม พันห้าสามสิบมีเศษด้วยเหรอเศษไม่ลดเหรอ เจ๊ พันห้าสามสิบพันห้าท้วนได้ไหม
เดี๋ยวค่ะขอขอขอมุกนึง ทำอะไรกันนะเนี่ย
เยี่ยมมากอือหือ เยี่ยมมากโอเค
ค่ะ สวยมาก
เจ๊
โหเฮียอย่าลดเลย
ร้านนี้นะคะ
แกะให้ด้วยเฮียบริการ
เจ๊ชื่อร้านอะไรนะคะร้านนี้
อ๋อนกนีระยองสิบเจ็ดหัวมุมถนนด้านหน้าค่ะ
ค่ะ
นะคะร้านเจ๊จ๋าระยอง
ล็อกที่เท่าไหร่คะ
เจ๊ น้ำประพัดใช่ไหม
อ่า ล็อกที่สิบเจ็ดนะคะ
ใช่ไหม
มาได้ทุกวันเนาะเจ๊เนาะ
ทุกวันตั้งแต่ตี
โอเค
แม่ค้า
สองครึ่งถึงสองทุ่ม
เมื่อกี้ยอดพันห้าสามสิบใช่ไหม
ตีตีสองถึงสองทุ่ม
จะได้ไม่ผิด
อ่า
กดกดแล้วนะ
โอเคค่ะคุณผู้ชมมาร้านนี้ได้เลยนะคะ เจ๊จะยืนสวยๆอยู่หน้าร้านนะคะนี่
เรียบร้อย
ร้อยห้าสิบบาทถูกมากเลยนะคะ